สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆทำกิจกรรมสร้างสรรค์จากสีธรรมชาตินะคะ สีธรรมชาติที่ได้จากพืชนะคะ คุณครูมีดอกไม้มีบ้านมีใบไม้อยู่ข้างบ้านคุณครูเยอะเลย คุณครูก็ไปหาเก็บมา นะคะ เด็กๆลองไปดูข้างบ้านเด็กๆสิมีดอกไม้อะไรมั่งมีใบไม้อะไรมั่งที่เราจะมาทำ เป็นสีธรรมชาติในการทำกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะอ้าวเด็กๆไปหามาเลยค่ะ
อ่าเห็นไหมคะคุณครูไปหาดอกไม้ใบไม้ข้างบ้านคุณครูมีเยอะเลยนะสิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมต่อไปก็คือ ให้เด็กบอกคุณพ่อคุณแม่ วาด วาดรูปร่างขึ้นมาก่อนวาดนะคะในกระดาษในกระดาษ เอ สี่ หรือจะหาภาพร่างจาก คอมหรือคุณพ่อคุณแม่ปริ้นมาให้นะคะหรือไม่ก็เด็กๆก็วาดรูปเองนะคะเด็กๆได้เสร็จแล้ว เด็กๆก็เอามาเลือกเอาที่เด็กๆชอบนะคะ เตรียมกันเลยค่ะเราจะไปทำกันแล้วนะคะเด็กๆคิดว่า ดอกไม้ใบไม้มันจะให้สีอะไรมั่ง เห็นไหมคะมีดอกไม้เยอะแยะเลยนะคะ
เราไปลงมือทำกันเลยนะคะก่อนอื่นคุณครูก็จะเลือกภาพอันนี้มานะคะคุณครูจะเลือกภาพนี้มาแล้วคุณ
เมื่อคุณครูได้รูปภาพที่ต้องการแล้วคุณครูก็จะเอาดอกไม้ที่คุณครูไปหามา หาดอกไม้ที่คุณครูหามานะคะแล้วคุณครูก็จะเอามาระบายตรงนี้เลย อ่าเห็นไหมคะเด็กๆเอามาระบายตรงนี้เลย เนี่ยเป็นสีอะไรคะอันนี้ดอก ระบายลงไปเลยนะลูกนะ อ่า คุณครูก็จะเปลี่ยนเป็นดอกนี้มั่ง ถูลงไปเลยนะคะเอ๊ ดอกเข็มเป็นสีอะไรนะ เอาใบบ้างสิ เอาใบบ้างนะเอาใบบ้าง ขยำลงไปเลย นะคะ เอ๊ะถ้าใบนี้ ใบนี้จะได้สีอะไรนะ ใบนี้จะได้สีอะไรนะเด็กๆไปทดลองดูนะคะ นะคะ
เห็นไหมคะ เด็กๆมีผลงานที่สวยงาม เห็นไหมคะ เด็กๆจะได้ผลผลงานออกมาที่สวยงามเลย เด็กๆทำเลยนะคะ อ่า คุณครูเห็นผลงานของเด็กๆหรือเปล่านะ เอาผลงานโชว์ให้คุณครูด้วยนะคะ เด็กๆคงจะมีสีสันหลากหลายเลยนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เจอไปก่อนนะคะก็เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบาย